ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าในน้อ FC มีผู้ถือบ่น้อ สำหรับไอ้ ฮานอยชุดรวมของพ่อใหญ่ลีก็ พอเห็นอยู่ครับมีถึงเลขเบิ้ลนะครับมาให้ เลขเบิ้ลก็เขาถือเพราะเลขเบิ้ลอยู่
ของเมื่อวานนี่ติชุดร่วม
ออก เลขเบิ้ลก็ออกครับ
เข้า58
ออก
ออก58 74 66 47เด้อเข้า4 4คู่เป็นตัวมันสุดยอดอีหลีชุดรวมน้อยพอลี่
นะครับ เอาเบิ่งผลงานไปก่อน
เบิ่งชุดเจาะ ชุดเจาะลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด
อันเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยเขาดีอยู่นะครับได้เอาพยายามเอาไปวิ่งจะดีกว่า
อันนี้เป็นชุดเจาะของวันที่19ของเมื่อวาน ลาวสตาร์ออก44เฉพาะกิจ29กาชาดเขาเลขเด่นเพิ่นค่ะเขาเลขเด่นหา ค่ะคือว่าสุดยอด ผู้ใดลงทุนกับเมื่อวานนี่คือจะบ่ขาดทุนเนาะค่ะคือจะได้กำไรอยู่ บ่มีผู้คอมเมนต์มาว่ามีผู้โชคดีบ่เนาะคือสิเงียบๆอยู่เนาะค่ะ ผู้ใดโชคหมานโชคหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะพอได้รู้ว่าผู้ใดโชคหมาน <laughs> พอรีว่า
ฮู้ว่ามีคนถือ ผู้เฮ็ดกับพ่อที่จะมีกำลังใจอันเฮ็ดให้นำครับ
ค่ะ ถ้าเงียบหลายกับผู้เฮ็ดก็บ่มันติ อันนี้เป็นพิเศษ พิเศษปกติ VIP มีเข้าบ่นี่บ่มีออกบ่
ครับ
มีแต่ออกแต่เลขเด่นเลยเนาะ
ออกเลขเด่นครับเบิ่งเลขเด่น อันนี้ วันนี้เฮามาเบิ่งของมื้อนี้นะครับลูกค้าตัดผมกระทา เดี๋ยว
โชว์เดี๋ยวฉันบ่ได้เวลาสิเว้าเล่นแล้วดอกโชว์เลย โชว์ของวันที่20
วันที่20 มื้อนี้นะครับเด้อ
เพิ่นฟ้าว มีลูกค้าตัดผมเพิ่นก็เลยสิฟ้าวโชว์เร็วๆธรรมดาก็บ่ได้เวลาก็จะบ่โชว์อันนี้สิโชว์ก่อนเวลา
เพราะว่ามีลูกค้าตัดผมมันคันบ่หาแนวมื้อนี้ก็จักสิเอาเงินไสมาซื้ออยู่ซื้อกินแหละ
อายุหลายแล้วบ่มีรายได้
ผู้ใดก็ดิ้นรนนำเลี้ยงหาเงินหาทองกันหมด มีอันใดก็เฮ็ดไปอย่ากำความรู้ไว้สไตล์นำกันครับ กำความรู้ไว้สไตล์นำกันมันก็บ่ดี
คือเว้ามั่วแท้น่ะพ่อใหญ่นี่
ลูกเมีย ลูกเมียจักสิได้อยู่ได้กินหยังเอ้าบ่แม่นเว้ามั่วหมายถึงว่ามีความรู้แต่บ่เอาออกมาใช้ก็มี
ฟังได้ก็ฟังเด้อ FC พ่อใหญ่นี่เพิ่นเว้าหยังเนาะบัดนี้
เพิ่นอัน
<laughs> เว้าตามประสา
ผู้ลางคนมีความรู้กำความรู้ไว้บ่ยอมเฮ็ดจักเที่ยนะ
ค่ะ อันนี้เป็นชุด ร่วมของวันที่20ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด โอ้เสียงรถค่ะรบกวนสมาธิ มี7418จับคู่17 84 14 87พิเศษปกติ VIP 6309จับคู่ให้กับ606 93 3096เบิ้ล8822เด้อค่ะค่ะชุดร่วม
ครับ
ของเมื่อวานนี่เบิ้ลตั้ง3น้อยเด้อค่ะมันเข้าเบิ้ลมาคักเมื่อวานนี่แหมเบิ่งอยู่เด้
พ่อใหญ่ลีฟ้าวฟังอยู่นี่บ่แม่นอีหยังเด้ หมอดูว่าเมียตายก่อนไหมมีหยังเลยต้องได้งัดมาเฮ็ดมาสร้างให้เขาเห็น
เว้าคักเนาะ ผู้ใดเฒ่ากว่าผู้นั้นล่ะตายก่อนตามเนาะ พ่อใหญ่นี่เราก็เว้าตามประสีประสาเราน่ะที่
เฮ็ดอัน ว้ายคันเรามีแต่ความคิดหลายบ่รู้จักเฮ็ดอิหยังหลายก็บ่รู้ว่าโชคเงินโชคทองสิแล่นเข้าหายามใดนะ พ่อใหญ่ลีมีความรู้ส่ำนี้ก็เลยเฮ็ดออกมาส่ำนี้ให้เบิ่งล่ะครับ
เบิ่งชุดเจาะลาวสตาร์ ลาวสตาร์599เด่น4กับ9จับคู่95 84 44 49เฉพาะจิต069เด่น6กับ3จับคู่34 40 03 46กาชาด619เด่น9กับ0จับคู่65 09 91 04 <coughs> กะสีแดงๆอยู่ข้างๆนี่เด้อค่ะนี่เพิ่นว่าสามารถเอาไปจับเองได้นี่ มันจะเข้า2ตัว3ตัวอยู่ในนี่บ่พลาดจ้ะแต่ละมื้อนี่เข้าประจำเลยค่ะอยู่แถวๆนี้ล่ะ ตัวใดมักก็จับเอาค่ะ ส่วนมากมันจะเข้าบ่พลาดอยู่แล้วเพิ่นว่า อยู่ข้างๆตัวน้อยๆสีแดงๆนี่ค่ะสามารถเอาไปจับเองได้เด้อค่ะ พอรีบางที่เพิ่นก็จับให้บ่ได้ FC ก็ ซอยเหลือตัวเองจับเองค่ะ สิไปเอาแต่ตามมันจับบางที่มันก็จับบ่ได้เนาะค่ะมันสิอยู่ภายในนี่ล่ะเอาจับเอามันเข้าอยู่แล้วบ่พลาดอยู่แล้วนะจุดแดงๆซุ่มตัวน้อยๆอยู่ข้างๆ
ครับ อันเอาท่านนี่เขียนท่านนี่หยุดไว้ก่อนดู จั่งซั้นตั่ว
เอาวางหันอันเขียนลืมเขียนเลข เขียนมาท่านหมดก็เลยหยุดไว้ก่อนต่อค่ะว่า
ครับมาเบิ่งของพิเศษครับ
ยับลงอีก ค่ะของพิเศษมี877
โค้งครับโค้งข้างหน้า
ค่ะเดี๋ยวมีคนมาถามทางนะ มี877เด่น7กับ9จับคู่08 79 78 28ปกติ088เด่น9กับ1จับคู่80 91 01 81 VIP 175เด่น2กับ1จับคู่74 21 42 37สีแดงๆนี่ สามารถไปจับเองได้เด้อค่ะมันจะเข้า2ตัว3 ตัว
วางตัวจับเองไว้ให้เราเด้อครับเด้อ
อยู่ในนี่ล่ะ มันจะเข้าทุกมือบ่พลาดค่ะนี่ สีแดงๆตัวน้อยๆนี่ จับเองมีโอกาสถือทุกมือเลยล่ะ ค่ะ
เอ้าคันตัวสิยกอันใดตัวยกเองได้บ่บัดนี้
ค่ะไปเลย ค่ะพอลี่เพิ่นสิฟ้าวไปตัดผมแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ตุ้ยก็สินั่งเว้าเล่นจนกว่าได้เวลา ลูกค้าเพิ่นรอตัดผมแล้วค่ะเพิ่นฟ้าวเพิ่นก็เลยบ่ทันได้เวลาเพิ่นก็ไปแล้วเด้อค่ะ เพิ่นไปแล้วว่างั้น ลูกค้าท่าโดนเพิ่นก็โชว์แต่ตัวเลขให้ FC เบิ่ง เดี๋ยวแม่ตุ้ยก็สิ บรรยายเองบัดนี้ให้มันได้เวลาจบคลิปพุ่นล่ะค่ะ ลูกค้าก็หลายคนมาเอิ้นถามทางก็แตกยั่วๆขอโทษขออภัยเด้อค่ะเสียงรบกวนจักเสียงหยังแหน่ทั้งเสียงรถ <laughs> FC ตีมาว่าเสียงรถ กวนสมาธิ FC ตีก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะบ้านอยู่ใกล้ถนน บ่มีหม้องถ่ายยับไปหลังบ้านก็ได้ยินคือเก่า <laughs> ก็ถ่ายแบบ ถ่ายแบบ ธรรมชาติมาชาติค่ะ เดี๋ยวก็มีเสียงคนมาถามทางบ้านอยู่ใกล้ถนนเนาะค่ะ เสียงเข้าเสียงออกประจำถ่ายคลิปบ่สงบจักเที่ยดอกค่ะ เสียงรบกวนตลอด ค่ะแนวทางพอลี่กับเมื่อวานนี่ก็เข้า เลขเบิ้ลสามสะเข้าเลขเบิ้ลสามคู่สามน้อยค่ะ มีเบิ้ล33เมื่อวานนี่ก็4466มี FC โชคดีบ่น้อค่ะเลขเบิ้ลขึ้นหลายค่ะ ซื้อง่ายแบบบ่ได้กลับเลขเบิ้ลเมื่อวานนี่เข้า เบิ้ลหลายน้อย ค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาก็ ของวันที่20ค่ะ โชว์อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ของวันที่20ชุดร่วมน้อยเพิ่นค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะโห มันอยากล่มค่ะ สิเข้าหน้าหนาวลมโกก โอ้ตัวเลขก็บ่ค่อยนั่นอ่ะปลิวแวะๆค่ะ อันนี้เป็นชุดร่วมนะคะ ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดพิเศษปกติ VIP ชุดร่วมน้อยค่ะ ค่ะมักตัวใดก็จับเองค่ะ บางที่พอลี่เพิ่นจับเพิ่นก็จับบ่แม่นค่ะจับเอง FC แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะกันพลาดกันลืม ตัวเลขก็ชัดเจนดีอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ เป็นของลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดนะคะ ชุดเจาะน้อยค่ะ ชุดเจาะน้อย ค่ะ ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาด ถ้ามันบ่เห็นก็ซูมเบิ่งนะคะ ปากกาพอลี่บ่ชัดปานใดหมึกจางๆเนี่ย ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นชุด พิเศษปกติ VIP เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ปากกาหมึกอยากสีจางๆค่ะหมึกหมดค่ะ เขียนหลายก็ซื้อปากกาซุมื้อค่ะ พ่อลีก็ได้ จนสิบ่มีเงินซื้อปากกาเลย เอฟซีผู้ใดโชคหมาน <laughs> อยากให้กำลังใจพ่อลีกะค่าปากกาดินสอชากาแฟหรือว่าสมุด A4 เพิ่นเฮ็ดซุมื้อค่ะ เพิ่นขยันค่ะ จนกว่าสมุด A4 นี่กองบักใหญ่ค่ะ ปากกาก็หมดหมึกหลายคักแล้วค่ะ เพิ่นว่าอยากให้พ่อลีเฮ็ดต่อไปก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะ ว่าโชคหมานบ่หรือว่าจั่งใด เงียบหลายเพิ่นก็บ่มีกำลังใจเพิ่นว่า อยากเห็นคอมเมนต์เอฟซีแต่ละมื้อละมื้อว่า เป็นจั่งใดหรือว่าถืกบ่หรือว่าบ่ถืกหรือว่าจั่งใดนี่ล่ะค่ะ คอมเมนต์มาได้ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเงียบ เพิ่นบ่เห็นคอมเมนต์เอฟซีพ่อลีว่า เพิ่นก็จะบ่หมั่นเฮ็ดเลขให้เพิ่นว่า ผู้ใดอยากให้พ่อลีหมั่นก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ เอฟซีก็ได้ ผู้เฒ่าใจน้อย <laughs> ค่ะ บางเทื่อก็เขียนวันที่ก็ลืม หลงๆ ลืมๆ เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ อายุเพิ่นก็หลายเติบหนึ่งแล้วค่ะ ถือว่าเพิ่นแข็งแรงเนาะค่ะ เพิ่นยังกลนแปลงผักทวนๆ อยู่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่ก็บ่ทันกล้าหยังจักอย่างสวนครัวเพิ่นค่ะ เบิ่งที่ว่างเปล่าค่ะ แม่ตุ้ยจะส่องให้เบิ่งเพิ่น แปลงผักเพิ่น แปนเอิดเติดอยู่เพิ่น บ่ทันมีหยังจักอย่างค่ะ โล่งค่ะ ว่าสิไปหาซื้อพันธุ์กะหล่ำมากล้ามาหว่าน ไว้ถ้าขายให้เอฟซีค่ะ <laughs> เอามาไว้ถ้าขายให้เอฟซี กะหล่ำอยู่นี่ปลอดสารเด้อค่ะ บ่ใส่สารเคมีจักอย่าง ปลูกแบบปลอดภัยค่ะ ปลูกปีกายนี่ เอ้ย ส่งขายออนไลน์ฮอดบ่นั่นค่ะ ส่งนำบ่หวาดบ่ไหว ขายดี กะหล่ำปลอดสารทั้งมันงามเนาะค่ะ หวานกรอบ กะหล่ำบ่ได้ใส่ยา กินแบบปลอดภัย แบบบ่ได้คิดอิหยังค่ะ กะหล่ำตลาดบ่กล้ากินเลยค่ะ ผิวยาตึงๆ อยู่ อันนี้ปลอดภัย เดี๋ยวว่าสิไปหาซื้อในกะหล่ำมากล้ามาหว่านแล้วค่ะ มันฝนมันเซาแล้ว เอาให้เอฟซีเฮงๆ ปังๆ กับรวมนอยพ่อลี หรือว่าชุดเจาะนอยพ่อลี ให้เฮงให้ปัง ให้เอฟซีมีถูก ซื้อนอยใดก็ให้ปัง ให้เฮง จะได้มีเงินทุนเล่นต่อๆ ไป โชคๆ หมานๆ กับฮานอย หรือว่าชุดรวมนอยพ่อลีได้นะคะ สวัสดีค่ะ